กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพเป็นอย่างสูง เจริญธรรมกราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ สมใจ สุวรรณค่ะชื่อทางธรรมแผ้วใจพุทธ อายุ 47 ปีค่ะเป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญ2อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะตอนนี้อาศัยอยู่ที่จังหวัดพัทลุงค่ะ เป็นนักศึกษาวิชาราม อริยปัญญาตรีสาขาแพทย์วิถีธรรมปีที่ 4 ค่ะ วันนี้จะมา พูดเกี่ยวกับทุกข์หายฉับพลันค่ะ คือทุกข์หายฉับพลัน ตอนปีใหม่ไปร่วมงานเพื่อฟ้าดินที่ทะเลธรรมอะค่ะ ของอโศกค่ะพอเสร็จปั๊บไปฟังคืนมันมีอยู่คืนหนึ่งที่ว่าอาจารย์ร่วมจิตเขาพูดเรื่องข้าวอะค่ะเรื่องที่จะปลูกข้าวไร่ คือตั้งแต่กลับมาจาก ย้ายมาจากสุราษฎร์แล้วมาอยู่พัทลุงเนี่ยค่ะมีความตั้งใจเลยว่าจะทำเรื่องข้าวแต่เราค่อยๆเรียนรู้ไปก่อนนะคะเพราะยังไม่เคยปลูกข้าวมาเลยในชีวิตนี้แต่เคยไปช่วยคนอื่นนะคะตอนเด็กแล้วก็พอมาระยะหนึ่งได้มาร่วมกับ มาเป็นจิตอาสาแล้วก็ร่วมกับทะเลธรรมอย่างเงี้ยค่ะพอเสร็จปั๊บมีความรู้สึกว่าอาจารย์ร่วมจิตพูดแล้วมันมีความกระตือรือร้นมีความกระตุ้นจิตของเราว่าอยากไปเรียนท่านบอกว่าเขาจะมีเรียน2 ปีที่ของลาดกระบังสาขาชุมพรนะคะ ก็เลยโอ้ตอนนั้นมีพลังมากเลยค่ะกลับมาถึงบ้านเสร็จจากงานเพื่อฟ้าดินแล้วกลับมาถึงบ้านมาพูดกับพ่อบ้านค่ะ พูดบอกว่า ฉันจะไปเรียนนะจะไปศึกษาเรื่องข้าวที่จะเอามาปลูกและก็จะได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยเพราะว่าอาจารย์บอกว่ามีทุนเรียนฟรี ก็เลยมาพูดพอพูดไปปั๊บคืนนั้นพ่อบ้านแล้วบอกว่าเรียน2 ปีต้องออกจากบ้าน2 ปีอย่างเงี้ยพ่อบ้านอึ้งไปเลยค่ะ พ่อบ้านอึ้งไป ก็เลยเราก็รู้แล้วสภาวะนั้นว่า เขาทุกข์แล้ว พอเขาทุกข์ปั๊บ ไม่เป็นไรเอาแต่ความอยากของเราเนี่ยค่ะความอยากดีอะค่ะอยากดีของสมใจเองเนี่ยคือเรา ปรุงไปเลยนะคะปรุงไปว่าพอเราเรียนเสร็จเดี๋ยวเราจะได้มาช่วยคนในหมู่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นาเขาทำกันน้อยมากอะไรเงี้ยแต่ตัวเราเองเนี่ยค่ะตัวสมใจเองเนี่ยต้องรู้จริงก่อนรู้จริงรู้ลึกจริงๆเลยค่ะว่าจะแนะแบบไหนอะไรอย่างไรเนี่ยค่ะพอเสร็จก็เลยว่าอ่ะโอเค2 วันค่ะที่ทุกข์อยู่2 วัน โดยที่ว่าความทุกข์นั้นคือเงียบไม่คุยกันในบ้านเพราะว่า คือเราอะคิด พอคุยไปแล้วปั๊บเห็นพฤติกรรมเห็นปฏิกิริยาของพ่อบ้านว่าเขาทุกข์แล้วแต่ที่พ่อบ้านทุกข์อ่ะเรายังทุกข์มากกว่าอีกนะคะสมใจยังทุกข์มากกว่าอีกทำไม ถามตัวเองว่าทำไมเราคิดทำดีเนี่ย เราคิดทำดีเนี่ยเรายังมีอุปสรรค ก็เลยนอนไปนึกนึกนึกคืนที่สองที่ว่านอนทุกข์อยู่อ่ะ รุ่งขึ้นเช้าก็ขณะทุกข์อ่ะฟังธรรมอาจารย์ทุกวันนะคะฟังธรรมแล้วก็ค่อยปล่อยวางไปแต่เงียบ การเงียบนี่มันเป็นอะไรที่แบบส่งเลยส่งผลกับคนในบ้าน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมแม่บ้านถึงเงียบ ลูกก็เงียบสามีไอ้พ่อบ้านก็เงียบคือไม่คุยกันเลย แต่เขาไม่รู้ว่าการที่เราเงียบเนี่ยคือเราคิดค่ะเรากำลังคิดกับตัวเองว่า เราคิดถูกหรือคิดผิด เราต้องมานั่งดูตัวเองว่าตอนนี้อ่ะเมื่อก่อนอ่ะเป็นคนที่ว่าจะทำอะไรต้องทำเลยทันทีมันได้ดั่งใจแต่พอณวันนี้4 ปีที่เข้ามาอยู่ในพวท.ค่ะมันพาให้ตัวเองแบบ นิ่งลงนิ่งลงแล้วก็ลดกิเลสที่ว่าความอยากดีทุกอย่างที่ค่อยๆลดไปตามขั้นลำดับอะค่ะแล้วพอนิ่งพอคืนวันที่3รุ่งขึ้นเช้าฟังอาจารย์ ไปแล้วเราจะเอาดียังไงทำไมเราไม่คิดที่จะยอมให้กับคนอื่นบ้าง ก็นั่นแหละค่ะพอรุ่งขึ้นเช้าในวันที่3ของหลังจากปีใหม่ไปแล้วอะค่ะ มันรู้สึกว่า ทำไมปีใหม่นี้เราทุกข์เพราะความอยากของเราแต่พอเราปล่อยวางว่า ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องได้ถ้าได้ก็ได้ พอวันที่3ของการที่ว่ากลับมาบ้านแล้วเนี่ยค่ะจากทะเลธรรม คุยกับพ่อบ้านวันนั้นก็เราผาสุกแล้วค่ะมีความปิติขึ้นมาเองก็เอาไม่เป็นไรเราไม่ไปละไม่เรียนละอยู่เฉยๆดีกว่า ทำที่บ้านที่เราทำได้ก่อนพอเสร็จ พ่อบ้านเขาก็อนุญาตเลยนะคะ พ่อบ้านบอกว่าไปได้อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเดือนนึงกลับมาสักครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยแต่ข้อมูลที่จะไปเรียนเรายังไม่รู้เรื่องเลยว่าจะใช้อะไรยังไงแบบไหนและมันเป็นอะไรรู้ไหมคะมันเป็นการที่ว่าไม่สามารถติดต่ออาจารย์ร่วมจิตได้เลยค่ะมันเป็นมันเหมือนว่ามาตาลีมาเตือนเราว่าเขาไม่ให้เราไปจริงๆถ้าอย่างนั้นคือหาข้อมูลที่จะติดต่อกับอาจารย์ร่วมจิตว่า ข้อมูลเอกสารอะไรบ้างเราต้องทำ ข้อตกลงอะไรบ้างที่เราจะได้ไปเรียนฟรีโดยที่ว่าไม่ต้องเสียเงินนะคะเราไปมองจุดตรงนั้นว่าน่าเรียนนะเพราะว่าไม่ต้องจ่ายเงินแล้วเราก็ไม่มีรายได้ตัวเองเนี่ยค่ะสมใจเองไม่มีรายได้สักบาทหนึ่งตอนนี้เพราะทำอยู่ทำกินเฉยๆแล้วก็ไม่สร้างรายได้อะไร แต่มันเป็น กุศลของเราที่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะสมใจได้ตั้งศีลว่าจะ ทานมื้อเดียวได้บ้างไม่ได้บ้างมันก็ล้มไปแต่ว่าอานิสงส์ตรงนี้ค่ะมันรู้สึกว่ามันทำให้เราแบบ มันนิ่งอะค่ะมันเราไม่ทุกข์ในเมื่อเขาไม่ให้ไปเราก็วางเลยพอวางด้วยใจที่วางจริงๆว่าไม่ไปก็ได้ถ้าอย่างนั้นอ่ะอยู่บ้านไปเราก็ทำที่เราทำได้อยู่ในบ้านเราตรงนี้ค่ะมันรู้สึกว่า มันหายฉับพลันกับความทุกข์ตรงนั้นเลยตั้งแต่ ประมาณอาทิตย์ที่แล้วจนถึงณวันนี้ เราทำอะไรพ่อบ้านจะอนุญาต พ่อบ้านจะเห็นด้วยคือแล้วลูกอีกต่างหากค่ะจากที่ว่า ชวนลูกแล้วแบบไม่ค่อยเข้าเดี๋ยวเราก็จะพาลูกไปเอาผักกูดที่จะมาปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกก็มาเห็นด้วยและมีอยู่วันหนึ่งเมื่อวานซืนขับรถกันไปกับลูกลูกบอกว่าแม่เดี๋ยวนี้หมูก็แพง เนื้อสัตว์ก็แพงไข่ก็แพงทุกอย่างแพง สมใจเองถามลูกว่า แล้วเราจะกินอะไรถ้าของแพง ลูกตอบมาบอกว่าแม่เราก็ต้องกินผักใช่ไหมโอ้ รู้สึกว่าแค่ลูกคิดได้ตรงนี้ค่ะเรามีความปิติแล้วตรงนี้ค่ะคำว่า ทุกข์หายฉับพลันคือสิ่งที่เราได้ฟังธรรมะ ทั้งพ่อครูเอ่ยทั้งท่านอาจารย์เอ่ยแล้วก็หมู่มิตรดีและได้อยู่ในตรงนี้ในซูมเนี่ยจะเข้าบ่อยนะคะถึงจะไม่เปิดหน้าก็จะเข้าบ่อยเพราะว่าทำนู่นทำนี่เหมือนกัน แต่ฟังเรื่อยๆฟังจนบอกว่า จากที่ตัวเองเคยเป็นคน ร้อนและต้องได้ทุกอย่างต้องสมหวังทุกอย่าง กลับมาว่าเราต้องยอมทุกอย่างตอนนี้เลยบอกกับตัวเองว่ายอมทุกอย่างเราต้องยอมแต่การที่ยอมอ่ะถ้าแค่ยอมแค่คิดนะคะมันก็จะมีนะคะจังหวะสะดุดอ่ะไม่ใช่ว่าจะยอมได้นิ่งๆเลยมันก็ยังมีวิบากอยู่อะค่ะยอมบ้างไม่ยอมบ้างจะเป็นคลื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอตั้งแต่3วันที่แล้วอะค่ะก่อนที่จะไปเอาผักมาปลูกอย่างเงี้ยเรายอมแล้วได้ไปก็ได้ไปได้ทำก็ได้ทำได้ทำก็ได้ไม่ได้ทำก็ได้อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยค่ะทั้งสุขภาพจิตดีขึ้นแล้วร่างกายอ่ะจากที่คนเป็นคนปวดเมื่อยเหมือนกันนะคะก็เลยเบาตัวและสบายและวันนี้ค่ะจะขอมาตั้งศีลว่าจะทานอาหาร ที่ไม่ปรุงรสเพราะว่าณวันนี้ทุกวันที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อก่อนเราเป็นคนปรุงเราก็เป็นคนหนึ่งที่ว่าทำกับข้าวเป็นแต่ณวันนี้มีอะไรอยู่ใกล้บ้านแต่ทานตามลำดับค่ะทานตามลำดับและใช้เวลาทานและตั้งศีลเรื่องการเคี้ยวด้วยค่ะเจริญธรรมค่ะ
อนุโมทนาค่ะอาสมใจ
สาธุค่ะ
เหมือนที่อาจารย์สอนเลยค่ะ ที่บอกว่าพอเราตั้งศีลแล้วเราปฏิบัติแล้วเนี่ย เราต้องเปรียบเทียบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
เปรียบเทียบผล ภาวนาก็คือผลที่เกิดขึ้น ซึ่งอาสมใจได้เห็นผลแล้วว่าพอเราวางเรายอมแล้วมันมีผลที่แตกต่างมากเลยนะคะ
ค่ะ
ที่เราได้เห็นด้วยตนเองแล้วเราก็ ถ้าให้เลือกว่าเรายังจะเอาแต่ใจตัวเองอยู่หรือเปล่าเราก็เทียบกันได้ว่าโอ้พอเราไม่เอาแต่ใจตัวเองนะมันได้สิ่งที่มีผลที่ดีมากกว่า
ค่ะ
แล้วเราจะไม่กลับไปทำสิ่งเดิมนั้นเลยเพราะว่าเราได้เห็นชัดแล้วแบบนี้เนี่ยวันนี้อาสมใจส่งการบ้านได้ชัดเจนในเรื่องของการตรวจผลที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอได้ผลที่เกิดขึ้นเราก็ไปต่อเรื่องอื่นใช่ไหมคะ เรื่องนี้ก็ได้ละเรื่องนี้ผ่านเราไม่กลับไปเวียนกลับไปอีกแต่ถ้าเราทำแล้วเราไม่ได้เช็คผลหรือไม่ได้พิจารณาผล
ค่ะ
มาเปรียบเทียบกัน มันก็อาจจะ เป็นกฎข่มไปอ่ะเพราะว่าเป็นเจโตไปไม่ได้ใช้ไม่ได้มีปัญญาเกิดขึ้นจากการที่เราปฏิบัติได้ผลแล้วตอนนี้เรามีปัญญาเกิดขึ้นแล้วยินดีด้วยค่ะค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะอาสมใจส่งการบ้านอย่างเบิกบานกล้าหาญแก้วกล้านะคะค่ะอนุโมทนาค่ะ
สาธุค่ะขออนุญาตไปสวนก่อนนะคะคุณลุ
ค่ะ
ขออนุญาตออกจากกลุ่มค่ะ
ค่ะ พี่โสภาเชิญท่านต่อไปได้เลยค่ะ
ค่ะเชิญคุณอาสวรสเลยค่ะ
ขออนุญาตไม่เปิดกล้องนะคะ เพราะว่าทำไอ้นี่อยู่ค่ะ ลูกชายทำกับข้าว